สวัสดีครับ วันนี้มาเสนอนะฮะล้อแท้นะฮะ W work นะครับ Emotion นะครับ เป็นรุ่นตัวแรกเลย เป็นขอบ 17 กว้าง 7 off 40 นะฮะ เป็นขอบ 17 กว้าง 7 off 40 ใช่ <laughs> มาอยู่กันสีเดิมนะครับ มาไงนะครับ ขอบ 17 กว้าง 7 off 40 นะครับ สีเดิม สีก็ถามว่าจะเก็บไหมก็แล้วแต่นะฮะ ฝากลางไม่มีมานะ วงที่3แล้วนะ วงที่4ขอบสวยนะครับ ไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับ แล้วก็ W work อยู่นี่นะฮะ เดี๋ยวดูข้างหลัง เพจอยู่ครบนะครับ สีเดิม Made in Japan อยู่ในนี้นะฮะ 17 7 40 นะครับ สเปคอยู่อย่างนี้ เพจครบนะ ให้ตามสภาพนะครับ ชุดนี้ขายอยู่ 12,500 บาทนะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0 7 2 0 8 2 0 7 6 3 2 3 2 นะครับ ขอบคุณมากครับ